สวัสดีครับ ในบทความนี้เราจะมาดูวิธีการลบค่าคุกกี้ในเบราว์เซอร์ Firefox นะครับ หรือการลบค่าล็อกอินต่างๆ การจำค่าล็อกอินในเบราว์เซอร์ของ Firefox นะครับ ขั้นตอนแรกนะครับมายังปุ่ม Firefox นะครับ จากนั้นมาตรง History นะครับ Clear Receipt History นะครับ ก็ให้เลือกครับว่าจะลบต้องการลบ ทั้งหมดช่วงเวลานะครับ Time lag to clear นะครับ ผมก็ลบค่าที่จำล็อกอิน Browser Download ก็คือ การเข้าเว็บหรือการดาวน์โหลดของเรานะครับ ฟอร์มก็คือช่องฟอร์มค่าต่างๆที่เรากรอกครับ Cache Clear ผมแนะนำให้เลือก ห้า ห้า อย่างนี้นะครับ ในการลบแต่ละครั้งหนึ่ง แต่ผมขอยกเลิกล็อกอินก่อน เพราะว่าขี้เกียจไปล็อกอินใหม่หมดครับ จากนั้นก็กดเคลียร์นะครับ รอสักครู่นะครับ สงสัยไม่ได้เคลียร์คุกกี้นานนะครับ จากนั้นปิดแล้วเปิดเบราว์เซอร์ขึ้นมาใหม่นะครับ คราวนี้ก็จะหายหมดนะครับ เว็บไซต์ที่เราเคยเข้าไว้เมื่อก่อนนะครับ ก็มีแค่นี้แหละครับ